สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ครับผมจะมารีวิวนะครับการใช้สว่านไขควงไร้สายนะครับของ Dongcheng นะครับ Dongcheng คือแบรนด์อะไร Dongcheng คือแบรนด์ชั้นนำครับของจีนครับที่ผลิตอุปกรณ์และเครื่องมือช่างนะครับ เพื่อนๆไป search ดูได้เลยว่าแบรนด์นี้ดังจริงหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆครับสำหรับสว่านตัวนี้เรามาดูกันเร็วๆเลยนะครับ ผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆครับ มาดูกันที่การ packing นะครับ เดี๋ยวเรื่องราคาเรื่องอะไรเดี๋ยวมาว่ากันท้ายคลิปนะครับ เอ่อกล่องแพ็คมาอย่างดีมากครับเขย่าไม่มีเสียงครับ ผมขอเปิดกล่องเลยนะครับ เปิดกล่องให้ดูเลยครับผม ชิ้นแรกครับเป็นสว่านครับห่อพลาสติกมาอย่างดีครับ ตอนนี้น้ำหนักดีมากครับ ประมาณหนึ่งกิโลกรัมครับผม ชิ้นต่อไปครับ เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่มีติดมากับตัวสว่านนะครับ มีอีกหนึ่งชิ้นครับผม มีอีกหนึ่งชิ้นเป็นแบตเตอรี่สำรองครับสสรุปว่าชุดนี้คุณจะได้ครับสว่านหนึ่งเครื่องแล้วก็แบตเตอรี่สองก้อนนะครับ พร้อมกับที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับผม มาครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาออกตัวก่อนนะ ผมไม่ใช่ช่างมืออาชีพนะครับ เพราะฉะนั้นการรีวิวของผมอาจมีติดติดขัดขัดๆบ้าง ผมแค่บอกกับทางผู้บริหารแล้วนะครับว่าถ้าผมรีวิวถ้าติดติดขัดขัดๆแสดงว่าเพื่อนๆทางบ้านก็จะติดติดขัดขัดๆเพราะฉะนั้นถ้าผมรีวิวแล้วใช้ได้คล่อง เพื่อนๆทางบ้านไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านพ่อบ้านเคยใช้หรือไม่เคยใช้ก็จะใช้ได้คล่องเหมือนกัน คอยดูนะครับว่าผมจะคล่องหรือไม่คล่อง เริ่มจากนะครับการเจาะก่อนเลยนะครับ ผมจะเริ่มจากการเจาะขอเป็นเจาะไม้แล้วกันนะครับ การใส่สว่านครับสำหรับไขควงสว่านไขควงไร้สายตัวนี้ดีไซน์มาดีมากครับ ไม่ต้องใช้จำปาหรือเครื่องมือในการถอดจับหัวสว่านดอกสว่านนะครับเนี่ยครับหมุน แล้วก็เอาดอกสว่านใส่ แล้วก็หมุนเข้าปกติครับ ล็อกให้แน่นหน่อยนี่ครับ จับล็อกให้แน่นหน่อยครับ ใช้มือเรานี่แหละครับ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรช่วยสำหรับปุ่มการใช้งานค่อนข้างจะชัดเจนและใช้ง่ายนะครับ กดซ้าย หมุนซ้าย กดขวา หมุนขวาครับผม ระดับการหมุนนะครับมีสองเกียร์ครับ เกียร์หนึ่งครับผม เกียร์หนึ่งอยู่ที่ สี่ร้อย รอบต่อนาที เกียร์สองอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาทีครับผม น้ำหนักดีครับ น้ำหนักเบามาก มา มาลองเจาะไม้ดูครับ เจาะเลยนะครับ ว้าว โห คือตอนแรกผมจับสว่านตัวนี้ผมคิดว่ามันเบาๆแล้วมันจะเจาะได้เหรอ นี่เจาะแบบน้ำหนักแทบไม่ต้องลงครับ วางไว้เฉยๆครับ วางไว้บนไม้เฉยๆครับ ไม่ น้ำหนักไม่ได้กดอะไรเลยครับ เนี่ยครับ ง่ายมากเลยครับ มาดูต่อไปเลยครับ อันนี้เจาะไปเรียบร้อยนะครับ งานเจาะไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูงาน ใช้เป็นไขควงไร้สายกันดูนะครับสำหรับไขควงไร้สายครับเพื่อนๆสามารถซื้อดอกไขควงลมนะครับสั่งซื้อได้ตาม Shopee นะครับหรือว่าซื้อได้ร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปนะครับ นี่ครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ดอกไขควงครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับเหมือนเดิมครับง่ายๆครับไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมอะไรมากมายใส่เข้าไปแล้วก็หมุนให้มันแน่นครับ เพื่อนๆเบื่อกับการใช้ไขควงกว่าจะหมุนได้ไหมครับมาดูตัวนี้เลยครับสายไม่เกะไม่ไม่ต้องมีสายมาเกะกะเลยนะครับไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับไฟช็อตไฟดูดเลยครับเพราะเราไม่ได้ใช้ไฟฟ้า ดูครับผมใช้กับสกรูนะครับ ขอใช้ระดับที่เกียร์หนึ่งนะครับผมขอใช้ระดับที่เกียร์หนึ่งนะครับผม นี่ครับ หมุนช้าๆหมุนช้าๆครับค่อยๆหมุนช้าๆนะครับการสกรู ว้าว เอ้ย ลืมบอกครับ สว่านไขควงไร้สายตัวนี้มีระบบ torque ครับระบบ torque คืออะไรระบบ torque คือ การล็อกความลึกครับพอมันลึกเข้าไปได้ถึงระดับแล้วมันก็จะฟรีครับเมื่อกี้ครับมันฟรีปื๊ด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  มันดียังไงมันดีตรงที่ทำให้ไขควงทำให้ ดอกของสกรูตัวนี้ไม่หักไม่งอครับแล้วก็ที่สำคัญครับผมมันจะ save ข้อมือเราครับเราไม่ต้องขืนนะครับโอเคครับดูอีกครั้งนะครับ ง่ายๆเลยครับคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านดูไว้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นช่างมืออาชีพนะครับ ใช้งานง่ายมากเนี่ยครับ ปื๊ดโอเคแล้วมาดูตอนเราจะ เอาสกรูออกนะครับก็แค่ปรับ สวิตช์ตรงนี้ครับเพื่อให้มันหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ปื๊ดหนึ่งอัน ปื๊ดสองอัน โหง่ายมากครับน้ำหนักเบามือครับ เพื่อนๆครับแนะนำเลยครับสว่านไขควงไร้สายตัวนี้นะครับแนะนำเลยครับไม่ต้องเสียบไฟฟ้าครับผม และก็ที่สำคัญนะครับราคาตัวนี้ดีมากเลยนะครับราคาอ๋อเขาแจ้งมานะครับปกติแบรนด์อื่นๆทั่วไปนะครับอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาท แบรนด์Dongchengตัวนี้นะครับราคาอยู่แค่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ครับแต่ตอนนี้นะครับเพื่อนๆเป็นช่วงโปรโมชั่นครับเพื่อนๆทางผู้บริหารครับให้ราคามา เทเลยครับเทเลยครับบอกทีเดียวเลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้า บาทครับเข้าไปดูที่ Shopee นะครับร้านครับ RICCO Trading ครับ R I C C O T R A D I N G ครับเข้าไปหาแล้วก็เข้าไปในหมวดเครื่องมือช่างนะครับแล้วก็จะเจอไขควงตัวนี้ครับเราขายอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้า บาทครับเพื่อนๆมีอะไรสงสัยสามารถสอบถามมา สามารถเม้นสอบถามมาใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับที่สำคัญครับเพื่อนๆครับสำหรับไขควงตัวนี้นะครับเขาบอกมาว่าเจาะเหล็กได้ด้วยครับสำหรับวันนี้ผมขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับใครสงสัยถามมาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับผมแนะนำเลยครับขอบคุณครับ